สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นแล้วก็ผู้ติดตามเพจฮักน้ำขุ่นทุกคน นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารที่อยากจะมานำเสนอต่อพี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นนะครับ ในมื้ออื่นนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทางสภากาชาดไทยนะครับ โดยโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับ จะมีการออกหน่วยนะครับ มารับบริการนะครับ รับบริจาคโลหิตนะครับ จากพี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นนะครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนพ่อค้าประชาชนนะครับ ครูนักเรียนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป นะครับ ในมืออื่นนะครับ อยู่ที่โดมโรงเรียนน้ำขุ่นวิทยานะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกๆท่านนะครับ เขารับ การบริการนะครับ บริจาคโลหิตอยู่ที่ โดมโรงเรียนน้ำขุ่นวิทยาขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ